อันนี้คือจับเวลาเหรอครับพี่
ใช่ใช่จับเวลา
โอ้แบบโบราณเลยนะ ใช้ขันเจาะรูโอ้นี่สุดยอดเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับบรรยากาศ ที่สนามแข่งขัน นกนะครับ อันนี้น่าจะอ่าเป็นน่าจะเป็นนกกรงหัวจุกนะผมจริงๆไม่มีความรู้อะไรนะครับ นอกจากเออเคยเห็นนะ นกเขาก็มีราคาพงราคาแพงนะแล้วก็มากกว่า นกราคาแพงกรงก็แพงครับนี่เขามีกรงมาขายกันด้วยนะ นี่ครับ เขามีรายการแข่งขันแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะกรุงเทพเท่าที่ผมเห็นนะครับนี่ครับ ได้พาให้ทุกคนมาติดตามกันครับ แต่วันนี้บรรยากาศนี่ค่อนข้างครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ เมื่อสักครู่ก็ได้มีโอกาสไปคุยกับ เอ่อคุยกับ พี่ที่เขาพานกเข้าแข่งขันนะ ผมก็ไม่กล้าเข้าไปนะ เราไม่ได้มาแข่งกับเขานะ เราก็เลย มาดู บรรยากาศโดยรอบนะ ตอนนี้เขา เขาก็เอาเขาเรียกอะไรนะ นกเข้าราวก็คือเอานกไปแขวนแล้วนะ นี่เฮ้ยก็มีเทคนิคนะเขาก็เอาผ้าคงผ้าคลุมไว้ฮะ แต่นกนี่เขาขันไม่อยู่ในจริงๆนะ มันก็เป็นสัญชาตญาณของเขาเขาเจอเพื่อนเจอฝูงก็เหมือนทักทายกันแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็คือ เสียงนกนี่แบบสุดยอดมากเลยจริงๆครับแบบบรรยากาศแบบโอ้โหแบบ ที่สุดเลยครับ กับเรื่องราววันนี้นะได้มีโอกาสมาถ่ายเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันนกนะครับ ผมชอบนะ ผมชอบจริงๆผมบอกเลยว่าแบบอะไรที่เป็นแบบเนี้ยมัน มันเป็นความเป็นแบบเป็นไทยๆเป็น เป็นความชอบงานอดิเรก หรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นอาชีพจริงจัง แล้วรวมไปถึงการเลี้ยงนกเนี่ย คือเป็นเขาเรียกอะไรนะ วิถีหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เป็นงานอดิเรกเหมือนกับสะสมสแตมป์เหมือนกับ อ่า เลี้ยงเขาเรียกอะไรนะ เลี้ยง สัตว์ชนิดหนึ่งนะ แต่ว่านอกเหนือไปกว่านั้นคือมันมีโอกาสที่ได้แบบแข่งขันด้วย ซึ่งแบบว่าโอ้โห บอกเลยว่า สนุกสนานนะได้มาพบเจอเพื่อนป่าเพื่อนฝูงแล้วนะเขาก็จะมาเตรียมคงเตรียมข้าวมานั่งปิกนิกกัน นะแล้วก็มันก็จะมีการแข่งขันเป็นรอบๆไป นะ ทางคนจัดก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็มีกรรมการนะ อืม นะครับ ใครที่ชอบนะครับในเรื่องของ นกในเรื่องของการแข่งขันแบบนี้ก็ ถ้ามีโอกาสก็จะติดตามมาให้ชมกันครับนะมาติดตามให้ชมเนี่ยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสนามถาวรนะ เพราะว่าดูจากโครงสร้างของของราวนกแล้วมันเขาเหมือนกับปลูกมานานแล้วนะปลูกมาพอสมควรแล้ว แสดงว่ามีการจัดการแข่งขันกันบ่อย นะ นี่ เนี่ยเห็นไหมพี่เขาใส่เสื้อทีมงานเมื่อกี้ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่คนนี้นะเอานกไปแข่งด้วยคือกรงที่เป็นลายสก๊อตสีเขียวนะผมมีได้มีโอกาสสัมภาษณ์แต่ว่าต้องไปดูใน TikTok นะ เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่เขานะครับ เป็นเจ้าของกรงนกสีเขียวลายสก๊อตนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน ตอนนี้เขาก็แขวนแขวนแขวนป้ายแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ เขาก็จะเริ่มนับนะ ถ้าจำไม่ผิดเขาจะนับ ครับ เอาละครับ เออตรงนี้ก็จะเป็น จับเวลา นี่ นี่เขาใช้จับเวลาแบบโบราณนะ เดี๋ยวไปดูครับ ไปดูพี่ๆเขาใกล้ๆตรงนี้ นี่เดี๋ยวเราไปดู อันนี้เราก็ไม่ได้มีความรู้นะ แต่เราอยากรู้นะครับ นี่เขามี เขามีเลขมีเบอร์อะไรด้วยนะ แล้วมีน้ำ นี่นะครับ นี่ พี่เขาทำงานอยู่นะ เราก็ไม่กล้าถามนะ เดี๋ยวรอดูเวลา อ๋อ อ๋อเขาเขาแบบใช้เวลาการจับเวลาแบบโบราณนะ คือเอาใช้ขันเจาะรูนะ เดี๋ยวจะไปถามพี่ นี่ อันนี้คือจับเวลาเหรอครับพี่
ใช่ใช่เก็บอะไร
โอ้แบบโบราณเลยนะ ใช้ขันเจาะรู โอ้นี่สุดยอดเลยนะครับ โอ้โห อันนี้ผมเข้าใจว่าเขาต้องจับนาฬิกาเนี่ยไม่ใช่นะ เขาใช้ ขันแบบเจาะรูนะ นี่ครับกรรมการนะครับ เขามีขันเจาะรูแบบใช้แบบโบราณ นี่แล้วเขาก็จะมีเลขของเขาอยู่นะ โอ้โห สุดยอดครับ คือโอกาสที่จะได้มาเห็นแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่ายากแต่ก็ไม่ง่ายนะ เพราะว่า มันจะต้องมีเป็นรายการของเขานะ นี่ อ่า เอาละครับ กรรมการสั่งให้เปิดผ้าแล้วก็เตรียมเริ่มการแข่งขันครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ การจับเวลา เหมือนกับที่คุณพี่เขาให้ข้อมูลมาว่าในหนึ่งยกเนี่ย มันจะมีสิบแปดวินาทีนะ ก็คือ ก็คือเนี่ยหนึ่งขันน้ำเนี่ย มันเป็นแบบภูมิปัญญาแบบ แบบโบราณนะ เอาละครับ เริ่มจับเวลาแล้วครับ
เบอร์ เบอร์เจ็ด
เอาละครับ อ๋อ เขาจะจับเวลานะ แล้วก็
เริ่ม
เขาจับเวลา อืม อ๋อ กรรมการเขาก็จะจดตรงนี้นะว่า กี่ครั้งกี่ครั้งนะ โอ้โห นี่นะ กรรมการเขาก็อยู่ตรงนี้นะ ได้สองขันนะ นี่นี่นี่กรรมการ อ่า สุดยอดเลยสนุกอ่ะ อืม โอ้ กรรมการสามอยู่นะ ตอนนี้ยังเจอสามอยู่ โอ้โห ตัวเต็งครับ โอ้โห หกเสียงนะ ตัวเต็ง โอ้โห รู้สึกว่านี่จะเยอะสุดนะ โอ้โห ดูนะ ดูนะ อ่า นี่ครับ ยอดจริงๆนะ คือต้องสายตาดีด้วยนะ ถึงไปดูปากนกร้องนะ คือต้องสายตาดีนะ อ่า ต้องสายตาดีนะ ถึงจะ อื้อหือ เห็นเสียงปากนกร้องได้นี่แบบสุดยอดจริงๆนะครับ อืม มันมีตัวเต็งอยู่นะ บรรยากาศแบบนี้มันอยู่ที่นกแก่นกหนุ่มเหมือนที่พี่เขาว่าด้วยนะ อันนี้ไม่ขันเลยครับ นอนนิ่งเลยนะ <chuckles> อ่า กรรมการเขาจะมีสองฝั่งก็คือเขาก็จะถือ คือเขาเรียกอะไรนะ แข่งพร้อมๆกันไปเลยนะ ก็คือสองชุดนะ เขาก็จะ เนี่ยครับ กรรมการจะมีสองคนนะ เนี่ยเขาก็จะดูยืนดูตามหมายเลขเบอร์ที่อยู่ตรงตรงนี้นะ ซึ่งมันจะตรงกันกับกรงที่อยู่ด้านบนนะ เขาก็จะดูตาม เลขของเขา อ่า มันจะมีทั้งหมดสี่ยกนะ อันนี้มันจะมีสี่ยกหกยกรวมอะไรแบบนี้ สนุกนะ คนคิดกติกานี่ก็ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาจริงๆนะ อ่า อืม ดูนะ อืม อ่าสี่นะ อืม นี่ มีการทำสัญญาณฝนลงครับตอนนี้ฝนลงเม็ดนะ อืม ตอนนี้ฝนตกลงมาเป็นเม็ดใหญ่เลยนะ สงสารน้องๆ <laughs> แข่งกันกลางฝนเลยนะ อ่า อืม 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 นี่ กรรมการนะครับดูนะครับกรรมการเขาก็จะดู ดูปากนะดูปากนกนะ คือ
สามไปแล้วสองอะไรอ่ะ
อืมเนี่ยต้องพักเบรกก่อนเพราะ ฝนตกเม็ดใหญ่นะอ่า ฝนตกเม็ดใหญ่เขาจะคุมเอาผ้าไปคลุมหัวกรงคือคลุมด้านบนนะไม่ให้แบบฝน ย้อยตกลงมานะ เพราะว่าเขาต้องแข่งกันสี่ยกนะ อืม นี่ครับ จริงๆคือเขาเขาจะไม่ให้แบบ ทำคือเขาเรียกอะไรนะเขาจะให้แบบปล่อยยาวเลยแต่ว่าด้วยความที่ว่าฝนตกนะดูนะ ฝนตกหนักเลยครับตอนนี้ นะก็เลยต้องให้ผู้แข่งขันแบบ คุมหัวกรงโอเคครับกับเรื่องราวการเดินทางเดี๋ยวฝนมาหนักครับยังไงต้องขอตัวก่อน นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิป subscribe เป็นกำลังใจครับไปแล้วครับฝนตกครับ